สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ฟ้องมาทำยำให้ถึงร้านพี่เบิ้มเลยนะคะ ไปค่ะ
ยำไข่แมงดา ก็นะครับก็จะเป็นน้ำยำทำมานะครับ จากร้านเลยนะครับ ก็มาลองดูกันนะครับทุกคน เริ่มจากไข่แมงดาช้อนเลย
โอเคค่ะ
<laughs> ก็ขูดไข่แมงดาลงไปก่อนนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวพี่เบิ้มจะแกะ น้ำยำรอนะคะ น้ำเชื่อมสูตรผีบอกพี่ฟ้องอยู่ไหนนะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำเชื่อมสูตรผีบอกของพี่ฟ้องนะคะ ตอนนี้พี่ฟ้องกำลังแกะ ไข่แมงดาอยู่นะคะ
กินแบบน่าทานมาก อันนี้พี่เบิ้มชอบกินเหรอถึงมีติดตู้เย็นไว้เลยอ่ะ
มีตลอดค่ะยำไข่แมงดาค่ะ ต้องเอามะนาวไหมต้องบีบมะนาวเพิ่ม
ไม่ต้องไม่ต้อง
พอแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้วน้ำยำ
อ่ะโอเค จัดการเลย เราจะ ไว้อ่ะ
อันนี้มะม่วงก็ต้องพกมาเองอ่ะทุกคน
เขาเตรียมพร้อมมาแล้ว
เพื่อที่แบบว่าให้เหมือนที่ร้านเลยจริงๆนะครับ ก็ใส่มะม่วงลงไปเบสิกพื้นฐาน ไม่ดราม่านะขออนุญาตนะครับ
พี่ฟองก็ใส่มะม่วงลงไปในฐาน แมงดาจานแมงดาถ้วย แต่ว่าเรามาทำเป็นจานนะคะ เพื่อแบบว่าแต่งจานให้สวยๆงามๆนะคะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วกูตอนนี้
น้ำยำจากร้านยำยำใบฟองนะคะ
ค่ะ น้ำเชื่อมสูตรผีบอกฝีผีบอก น้ำปลาไหมคะ
ไม่ต้องอันนี้คือเป็นน้ำยำจริงน้ำยำมาเลย
จริงเหรอ
ครบแล้ว
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
ใช่
อ้าวแล้วน้ำเชื่อมสูตรผีบอกอะ อยู่ในนี้แล้ว
ก็ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ว้าว เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เพื่อความปังปุริเย่นะครับ ราดฉ่ำๆ
โอ้ จะแสบปากไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
อ่ะ นี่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 เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ เป็นไง เป็นไง อ่ะ พี่เบิ้มจะลองชิมนะคะ รสชาติแบบจัดอะ รสจัดอะ
พี่เบิ้มกินเผ็ดน้อยเหรอใช่ไหม
ไม่กินเผ็ดเลย แต่ว่าคือมันได้รสจัดไง
อืม
เดี๋ยวให้ก่อนชิม เป็นไง รสจัดเลยอะ ตื่นอะ
ต่างเลยครับ
ตื่น <laughs> เมาอยู่นี่คือสั่งกันเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่แวะมามีโอกาสแล้วพบกันใหม่นะคะ